อันดับที่ สอง ที่เข้ามาใหม่เป็นผลงานของจอห์น เอ็ม ชู ผู้กำกับจาก Step Up G I Joe Now You See Me อย่างละหนึ่งภาค ส่วนที่พี่โอชอบคือ Justin Bieber Never Say Never นะครับ ผู้กำกับคนนี้ทำเรื่องนี้ออกมาเป็นแนว musical แล้วก็คาดหวังว่าสัปดาห์นี้จะเปิดตัวได้สูงถึง ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐครองตำแหน่งอันดับหนึ่งที่อเมริกา แต่ก็ผิดหวังเนื่องจากว่าในวันศุกร์ทำรายได้น้อยมากเพียงแค่ สี่ ล้านเท่านั้น เขาก็เปลี่ยนการคาดหวังใหม่ลงมาเป็น สิบสาม ล้าน แต่ปรากฏว่าเอาจริงต่ำกว่านั้นอีกได้แค่ สิบเอ็ด ล้านเศษๆเท่านั้นเอง ตอนนี้ยังไม่ได้ฉายที่อื่นนะครับ รายได้ทั่วโลกก็คือเท่ากับสหรัฐนี่แหละก็คือ สิบเอ็ด ล้าน รายงานสำรวจโพลสำรวจออกมานะครับ บอกว่าคนที่ชอบหนังเรื่องนี้เรื่องนี้ได้คะแนนสูงมากนะครับ จากนักวิจารณ์ แปดสิบ กว่า แล้วก็จากประชาชนเกือบ แปด เต็ม สิบ โดยเฉลี่ยนะครับ เรื่องนี้ ผู้ที่ชื่นชอบเป็นผู้หญิง มากกว่า แล้วก็อายุ สามสิบห้า ขึ้นไปมากกว่า แต่ เขาไม่ได้สำรวจว่ามันมีโพลอีกแบบสำรวจหนึ่งที่สำรวจว่าผู้หญิงในวัยขนาดนี้ยังไม่พร้อมและยังไม่กล้าที่จะออกจากบ้านมาโรงหนัง เรื่องนี้ก็เลยประสบความผิดหวังดังที่เห็นนี้นะครับ แทนที่จะได้ ยี่สิบ ล้าน ตอนนี้แค่ สิบ ล้าน สิบเอ็ด ล้านกว่าๆเท่านั้นเองครับ